สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ สำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงไป สองจุดห้าหก เหรียญ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดศูนย์สี่ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาก็แกว่งตัวที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ราคาทองคำไปทำโลระหว่างวันที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง นะคะ เมื่อวันศุกร์ เมื่อนักลงทุนเนี่ยลดความต้องการถือ ถือสินทรัพย์ปลอดภัยลงนะคะ หลังจากการประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค เพิ่มขึ้นมาที่ระดับ แปดสิบสองจุดห้า ในเดือนมิถุนายนนะคะ จากระดับ แปดสิบเอ็ด ในเดือนพฤษภาคมนะคะ นักลงทุนก็เชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ไตรมาสที่หนึ่งก็ประสบกับภาวะอากาศหนาวเย็นนะคะ แต่ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงหนุนจาก การอ่อนค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็สถานการณ์ในอิรัก รวมถึงการคาดการณ์ว่าความต้องการทองคำในเอเชียจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เมื่อตลาดทองคำสิงคโปร์นะคะ จะมีการออก สินค้าใหม่นะคะ ก็คือทองคำแท่งน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นมาซื้อขายในเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตลาดค้าทองคำในเอเชียจะใหญ่ขึ้นตามปริมาณความต้องการทองคำในเอเชียด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีข่าวว่า Hedge Fund มีการเพิ่มน้ำหนักในการถือทองคำเพิ่มขึ้น โดยมีสถานะรองสุทธิ หนึ่งแสนสองหมื่น สัญญานะคะ หรือเท่ากับ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านออนซ์ ซึ่งก็เท่ากับช่วงในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่ราคาทองคำขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ สำหรับแนวโน้มของราคาทองคำในช่วงนี้ก็คาดว่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์ไปอีกระยะหนึ่งนะคะ คาดว่า ในสัปดาห์นี้ก็จะแกว่งเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ประธานาธิบดีโอบามาก็ร้องขอให้สภาคองเกรสอนุมัติเงิน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อนำไปช่วยเหลือในด้านการฝึกฝน แล้วก็ติดอาวุธให้กับกลุ่มกบฏในซีเรียนะคะ เพื่อนำไปช่วยเหลือในด้านการ ฝึกฝนแล้วก็ติดอาวุธให้กับกลุ่มกบฏในในซีเรีย ส่วนทางสหภาพยุโรปก็ลงนามข้อตกลงการค้าเสรีกับยูเครนและจอร์เจียนะคะ แล้วก็มอลโดวานะคะ ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ทางการเมืองเศรษฐกิจและอาจนำไปสู่การเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ในที่สุด สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ยังคงแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่นะคะ แต่ก็ยังมีแนวโน้มเชิงบวกเมื่อราคายืนเหนือเส้น Moving Average หนึ่งร้อย วัน แล้วก็ สองร้อย วันได้นะคะ แล้วเส้น Moving Average เก้า วันก็ตัด Moving Average หนึ่งร้อย วันขึ้นมานะคะ ก็ส่งสัญญาณบวก แต่ว่า indicator อาร์ เอส ไอ นี่ก็ยังอยู่ในโซน overbought นะคะทำให้ราคามีโอกาสที่จะแกว่ง sideway หรือว่ามีการอ่อนตัวลงมาได้เล็กน้อยนะคะ แนวรับหลักก็คือที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ส่วนวันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ยังให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวนะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้น ส่วนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็เข้าซื้อสะสมได้นะคะ ส่วน ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดบวกไปได้เล็กน้อยนะคะ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด นี่ก็ปรับตลาดหุ้นก็ปรับขึ้นมาตาม กลุ่มหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ ก็อ่อนตัวลงมาเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ส่วน ค่าเอ่อส่วนเรนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ นักลงทุนก็ยังกังวลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ ส่วนค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ iShares ขาย silver ออกมา สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ตันนะคะ เอส พี ดี อาร์ ยังคงถือเท่าเดิม เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver กันนะคะ ซึ่ง Silver ก็อยู่บริเวณเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ แรงซื้อเริ่มลดลง อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ในเขต Overbought ทำให้ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมา แนวรับมีที่บริเวณ ยี่สิบจุดหก แล้วก็ ยี่สิบจุดสี่ นะคะ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ให้ Trading Short ส่วนเงินบาทก็ยังเคลื่อนเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบเช่นเดิมนะคะทำให้ indicator ทางเทคนิคยังไม่ได้บ่งบอกสัญญาณอะไรมากนัก แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสาม แล้วก็ สามสิบสองจุดสอง นะคะ แนวต้านแนวต้าน สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด ส่วนเบรนท์ก็แรงขายเริ่มชะลอตัวลงนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ค่อยๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากแดนลบทำให้ราคามีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน Single Stock นะคะ เค ที บี ยู หนึ่งสี่ ก็ยังคงเคลื่อนไหว sideway ในกรอบแต่ควรระมัดระวังการปรับตัวลดลงเนื่องจากโมเมนตัมทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แนวรับมีที่ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบจุดสาม แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน ไอ ที ดี ยู หนึ่งสี่ ยู หนึ่งสี่ นะคะ ก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังดูอ่อนแรง เอ็ม เอ ซี ดี Line ก็ตัดเส้น Signal Line ลงมานะคะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดแรงขายออกมาได้อีก แนวรับมีที่ สี่บาทแปดสิบ แล้วก็ สี่บาทหกสิบ นะคะ แนวต้านมีที่ ห้าบาทยี่สิบ แล้วก็ ห้าบาทห้าสิบ ให้ trading short ส่วน ทู ยู สิบสี่ นะคะ ยังเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบ อาร์ เอส ไอ อยู่บริเวณ ห้าสิบ ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนักนะคะ แนวรับมีที่ เก้าบาทสามสิบ แล้วก็ เก้าบาทนะคะ แนวต้านมีที่ สิบ บาท แล้วก็ สิบบาทห้าสิบ สำหรับเส้น ห้าสิบ นะคะ เส้น ห้าสิบ ก็ผ่านแนวต้านสำคัญที่บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบสาม จุด ขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพัน จุด แต่ไม่สามารถปิดเหนือระดับดังกล่าวได้นะคะ โดย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเข้าใกล้เขต เข้าใกล้เขต Overbought แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังดูมีแรงส่งให้ดัชนีขึ้นต่อนะคะ แม้แท่งเทียนสุดท้ายเป็น Shooting Star ส่วนแท่งเทียนในรายวัน เป็น Star ก็ตามนะคะ จึงคาดว่าดัชนีในช่วงต้นสัปดาห์จะเป็นตัวชี้ทิศทางในช่วงที่เหลือ ในสัปดาห์นะคะ โดยการปิดเหนือ หนึ่งพัน จุดจะเป็นสัญญาณบวก แต่ถ้าหากว่ายังปิดต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดก็อาจจะลงไปตั้งหลักใหม่ที่บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบ จุดได้นะคะ แล้วก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัว แนวรับมีที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่ แนวต้าน หนึ่งพันสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสิบ นะคะ ส่วนซีรีส์ ยู สิบสี่ นะคะ แนวรับที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบสอง แนวต้านที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ